เนาะ วันนี้ก็คงสมควรแก่เวลาเนาะ พูดมาก็ กี่ชั่วโมงแล้ว อ่าหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งแล้วเนาะ อ่าสองชั่วโมงครึ่งแล้วนะ อ่าพอแล้ววันนี้เนาะ อ่า อ่าคำถามมาก็จะได้ตอบไปเรื่อยๆเลยทีนี้เนาะ มัน ไม่จบสิ้นๆนะเอาวันนี้ก็คงยุติไว้เพียงเท่านี้เนาะวันหลังค่อยมาใหม่นะ วันหลังมาใหม่นะ อ่าโยมภาวนา ภาวนามานานจะยี่สิบปีแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับขึ้นว่าจะนานหรือไม่นานนะโยม เอาเอาตอบ ตอบ ตอบคำนี้ก่อนไม่ได้เกี่ยวกับว่านานหรือไม่นานนานไม่มีปัญญาก็มี หรือบางคนนี่แค่ภาวนาไม่ทันไรเขาก็เกิดปัญญาแล้วคือ จะนั่งนานหรือจะเข้ามาปฏิบัติในศาสนานี้สามสิบปีก็ตามนะแต่แต่ถ้าปัญญายังไม่เกิดก็ขึ้นชื่อว่ายังเป็นเด็กในทางศาสนาอยู่นะ ผู้ที่จะเป็นผู้ใหญ่ในทางศาสนานี่เขาจะเอาปัญญาเป็นเครื่องวัดนะโยมไม่ใช่ว่าปฏิบัติมานานแต่ไม่เกิดปัญญานี่ อันนี้ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะ ในทางพระพุทธศาสนาเขาจะเอาปัญญาเป็นเครื่องวัดว่าคนนั้นเป็นเถระเป็นผู้ใหญ่ไหม เถระคือผู้ใหญ่ แม้แต่นักบวชเองก็ตาม แต่ก่อนเขาไม่ได้วัดกันที่พรรษานะแต่การเคารพกันด้วยพรรษาแต่การที่จะยกระดับกันให้เป็นผู้ใหญ่นั้นคือคุณธรรม คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานเห็นไหมก็จะเรียกมีคำก่อน แม้แต่สามเณร ถ้าท่านเข้าถึงธรรมแล้วก็ถือว่าท่านเป็นผู้ใหญ่เป็นเถระนะ นะบางรูปก็บวชยี่สิบปีอย่างเงี้ยพฤติกรรมก็ยัง ไม่ใช่เถระนะมันก็ยังไม่ใช่พระเถระ ก็ยังเป็น สมมุติสงฆ์ทั่วทั่วไป ยังไม่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่ยังเป็นเด็กในพระธรรมวินัยก็มีเนาะ แต่ความยาวนานหรือเราจะภาวนามานานแค่ไหนหรือเราจะเริ่มภาวนา มันไม่เกี่ยวกันกับความนานหรือความไม่นาน เกี่ยวกันแต่ว่าเราไปถูกทางหรือเปล่าปัญญาเกิดหรือเปล่า บางคนน่ะภาวนามาสามสิบปีไม่รู้จักอริยสัจสี่เลยก็มีนะโยม อาตมาสนทนาธรรมมาเยอะหลายคนหลายท่านเลยเข้าวัดตั้งแต่อาตมายังไม่เกิดนู่น ถามธรรมะไม่รู้จักพอความแต่ว่าก็นั่งสมาธิอยู่อย่างเงี้ย ถามว่าหัวใจสำคัญอะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ยังไม่รู้จักรู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยก็มีนะ อันนี้ก็มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับนานหรือไม่นานเนาะแต่ว่าเกี่ยวกับว่าเราไปถูกทางหรือเปล่า เราเข้าใจหลักศาสนา ไหมเนี่ยตรงนี้ นะตรงนี้มันมันจะทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นในทางศาสนาเนาะ เขาเรียกว่าเป็นเถระนะถ้าเป็นพระก็พระเถระ แต่พระเถระสมัยก่อนเขาไม่ได้เอาพรรษานะเขาเอาการเขียนธรรมรู้ธรรม หรือเป็นผู้ใหญ่ในทางธรรมเนาะ อ่ามิฉะนั้นเนี่ย อ่าเราก็ต้องมาดูตรงนี้นะอ่าบางคนก็มามา มาเกทับอาตมานะบางคนเป็นโยมเนาะ โอ้ยโยมนี่ปฏิบัติมาสามสิบปีแล้วว่างั้นเถอะมามามาพูดเกทับเราว่างั้นเถอะ เออ คือคืออยากมาสอนนั่นแหละอยากมาสอนพระ สามสิบปีแล้วท่านเกิดตั้งนานแล้วก็เลยว่า <laughs> เออ บางทีก็ มันก็พูดได้นะเนาะคนเราเนาะ สามสิบปีแล้ววันนี้อายุเท่าไหร่แล้วห้าสิบกว่าแล้วมันก็สามสิบปีแล้วท่านเกิดนานแล้วเนาะไอเราเนี่ย มันเพิ่งสามสิบสองเองใช่ไหม เออ เราก็ว่าอย่างนั้นนะ ไอเรามันเพิ่งสามสิบสองปีเองเนาะได้แค่นี้มันก็บุญถมไปแล้วเนาะ ได้แค่นี้ก็โอ้ยบุญ มากล้นแล้วอาตมาก็ ว่าอย่างนี้แหละ แล้วโยมตอนอายุอายุยี่สิบเอ็ดปีเหมือนอาตมาโยมไปทำอะไรอยู่อาตมาเลยว่า อยากมาเกทับอาตมาเกคืนเหมือนกันนะ เกทับคืนเหมือนกันแล้วไปทำอะไรอยู่ช่วงนั้นน่ะ โอ้ยังเพลิดเพลินในในทางโลกอยู่เลย นะลองลองเอาอายุตัวเองลองดูที่ช่วงอายุยี่สิบเอ็ดปีรู้จักจะมาภาวนาแล้วหรือยัง หรือยังคิดหากับ สาวๆอยู่เลย <laughs> ยังคิดเพลิดเพลินยังอยู่ ตบมืออยู่วงเล่าอยู่เลยเนี่ยโอ้ย <laughs> ต้องต้องมาดูนะไม่ใช่ว่ามามา อยากมาลบเหลี่ยมเรานะ เราก็ เราก็อายุยังไม่มากนะไม่มากเราก็เลยว่า ท่านก็ห้าสิบกว่าปีแล้วอย่างนี้นะแต่ช่วงนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีท่านไปทำอะไรอยู่เราอะนะไปทำอะไรอยู่ ช่วงนั้นก็เปิดเพลินอยู่ไง <laughs> ไม่ยังไม่รู้จักศีลธรรมเลยอย่างนี้ จะ สี่สิบ จะเกือบสี่สิบปีแล้ว นะ เพิ่งมาศึกษาธรรมะอย่างนี้ก็แสดงว่าปล่อย ประมาทมาตั้งนาน ดีแต่มันไม่ตายก่อนนอกเลย <laughs> แต่เราก็ดีนะเราถือว่า โชคดีนะโชคดีได้เข้ามาทางธรรมตั้งแต่อายุที่ ยี่สิบเอ็ดปีเนาะโชคดีอยู่ ถือว่ามันมันยังไม่ผ่าน เรื่องอะไรมามากมาย ยังไม่มีบ่วงอะไรเนาะ ก็ถือว่า ถือว่ายังภูมิใจอยู่ภูมิใจที่ว่าเราเราไม่มีบ่วงอะไรลูกเมียเราก็ไม่เคยมี <laughs> แล้วก็ไม่อยากได้ด้วยนะ ไม่อยากได้ด้วย เราก็เลยเออมันมันดี ดีตรงนี้แหละที่ได้บวชแต่น้อย นะ อ่ะโอเคเนาะวันนี้ก็ ขอผ่อนเก็บเวลาก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะ ได้เข้าถึงธรรมที่ยังไม่เข้าถึงได้รู้แจ้งในอริยสัจธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านทุกคนเด้อวันนี้ก็คงสมควรแก่เวลาเนาะขอยุติไว้เพียงเท่านี้เนาะ